ENTANEER ก็เป็นยอดชายเชิงช่างสร้างตึกรามโอฬาร
พยาบาลเขาเป็นขวัญใจ ENTANEER ช่างสุขใจเสียจริงๆ
สาวศึกษาช่างน่ารักยิ่ง สมเป็นยอดหญิงของเราชาวเกียร์
วิทยาเจ้าโปรดสงสารให้ทานรัก ENTANEER หัวใจไอ้หนุ่มชาวเกียร์
ENTANEER ใจเดียว
มาสิมาสิแม่สาวรังสี เทคนิคจะทำหน้าหงิกอยู่ทำไม
มาไวมาไวแม่สาวเภสัช ช่างแต่หนุ่มวิศวะเขายังคอย
สาวมนุษย์ อย่าทำสายตาละหอยวิศวะเชิงดอยยังคอยน้องอยู่เหมือนกัน
สาวในมช.แห่งนี้โปรดมีหัวใจคงมันขอให้แจ่มจันทร์รักพี่ ENTANEER
สวัสดีครับ วันนี้ ENTANEER Channel สัญจร อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาที่ร้านอาหารเพลิน วิภาวดีนะครับ เรามาทำอะไรกันครับดร
ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ENTANEER Channel สัญจรนะครับ วันนี้มีงานที่สำคัญอันหนึ่งของวิศวะมช.นะครับ ชื่อว่ากลุ่มวิศวะมช.กลุ่มเขาเรียกว่าอะไรกลุ่มวิศวะมช.พลังงาน ผมชื่อจำสลับไปสลับมานะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามี พี่อาวุโสนะครับอยู่สองท่าน ซึ่งเรียกว่าเป็นผู้ที่อยู่ เรียกว่าผลักดันนะครับ หรือว่าตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับ ผม จะขอแนะนำก่อนนะครับ ก็คือทางด้านขวามือของผมนะครับ ก็คือพี่ปี๊ดนะครับ พี่ปี๊ดเกียร์3นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือพี่พงฤทธิ์นะครับ หรือพี่ดอก เกียร์4นะครับ ครับงั้นผมขออนุญาตเริ่ม สัมภาษณ์เลยนะครับ
เชิญครับ
ครับ ก็อยากจะทราบว่าที่มาของกลุ่มวิศวะมชพลังงาน มันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงครับ
คือต้องเรียนก่อนว่าผมเองเนี่ยเป็นรุ่นแรกๆที่เข้ามาอยู่ในสายพลังงานนะครับเพราะเป็นรุ่น3รุ่น1รุ่น2ก็มีที่ไปอยู่กฟผ.อยู่สักท่านสองท่าน
ครับ
นะครับผมก็มาอยู่ตั้งแต่ต้นตั้งแต่จบนะครับก็อยู่มานานเราก็รู้ว่าการทำงานเนี่ยจริงๆเราต้องอาศัยพึ่งพาเครือข่ายกันและกัน แล้วก็อย่างผมเองกับพี่ดอกเนี่ยเราเคยเจอกันโดยที่เราจำไม่ได้ ว่าเป็นวิศวะมช.ด้วยกัน อ้าวพอเจออ้าวคุยเรื่องต่างๆมันก็ง่าย
ครับ
แล้วก็เอ๊ะเราดูแล้วตอนเราก็เริ่มในสายพลังงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพลังงานเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นปตท.หรือบริษัทเอกชนที่ผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็เริ่มมีพวกเราเนี่ยเข้ามา
ครับ
อยู่เยอะขึ้นนะครับ
อืมอืม
เดิมเนี่ยเรามีแต่โยธา
ครับ
แต่เราก็เริ่มมีไฟฟ้ามีต่างๆนะครับครับก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีถ้าเผื่อเราได้มีโอกาสที่มาพบปะกันและรู้จักกันนะครับการทำงานต่างๆก็จะง่ายขึ้น
อืม ครับ
นะครับซึ่งตอนนั้นเราก็เริ่มมีวิศวะมช.ขึ้นมาอยู่ในระดับผู้บริหารระดับสูงกันในหน่วยงานเนี่ยและหลายคนนะครับ
ครับ
ผมเองตอนนั้นก็เป็นรองผู้ว่าอยู่ที่ปตท.
อืม
พี่ดอกก็ ขึ้นมาเป็นรองผู้ว่าที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ครับ
ท่านปลัดสุเทพตอนนั้นก็เป็นรองปลัดกระทรวงพลังงานละนะครับเราก็บอกเอ๊ะก็คุยกันในกลุ่มเล็กๆเนี่ยเอาชวนน้องๆมาดีกว่าจะได้รู้จักกัน
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ได้เริ่มว่าถ้างั้นเรามาตั้งเป็นกลุ่มนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ ผมกับพี่ดอกก็เป็นโต้โผว่าเราเอาน้องมาเลี้ยงกันเนี่ยนะ
ครับ
บอกปากต่อปากสมัยนั้นยังไม่มีไลน์นะครับ
ครับครับ
ใช่ครับ
ก็บอกปากต่อปาก
อ๋อแปลว่าตั้งมานานแล้วนะ
ครับก็ไ
ทำมานานแล้วครับ
ครับ
ด้กันมาสัก 30-40 คน
อืม
นะครับเราก็ว่าดี หลายๆคนไม่เคยเจอกันได้คุยกัน
ครับ
นะครับก็พอดีตอนหลังก็เริ่มครั้งที่1ไปแล้วก็มีครั้งที่2ที่3ก็ตั้งใจว่าจะจัดทุกปี
อืม
แต่ไปเจอสถานการณ์หลายอย่างนะครับเราก็ มีหลายเรื่องเลยทำให้เราไม่ได้จัดกันมาสักเกือบ3 ปีนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่
อืม
4นะครับก็ มีพ้นจังหวะที่โควิดด้วย
ครับ
พอดีได้ทราบ ข่าวดี
ครับ
ว่าน้องสิงห์บุญญนิต นะครับได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับเป็นคนแรกของวิศวมช.
ครับ
ก็บอกถือโอกาสนี้แสดงความยินดีซะเลยตามมาก็มีกุย
ครับ
อีกคนหนึ่ง
ครับ
ก็ได้เป็น CEO EGCO
ครับ
นะครับก็บอกอ่ะรวมกันเลย
อืมครับ
นะครับ ก็เป็นที่มาของงานวันนี้ครับ
ครับ ก็ตามที่พี่ปี๊ดบอกนะครับ บางงานผมก็เคยได้ไปร่วมตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีไลน์เหมือนกันเคยไปทั้งที่
อืม
มีอยู่หลายๆร้านที่เราแวะไปนะครับ
ที่นี่ด้วย
ครับรวมทั้งที่เพลินนี่ก็หลายครั้งนะครับครับถ้างั้นก็
ครับ
ประเด็นต่อไปก็คือที่มาที่ไปของ การจัดงานในครั้งนี้นะครับก็จะต้องรบกวนทางพี่ดอกให้
ครับ ครับ
ข้อมูลนิดหนึ่งครับ
ครับก็อย่างที่พี่ปี๊ดได้ เรียนไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับว่า เราต้องการที่จะ พบปะกัน
ครับ
คือจริงๆกันตั้งเป้าไว้ว่าปีละครั้ง
ครับ
นะฮะแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมัน
ครับ
ไม่เอื้ออำนวย นะฮะเราก็เลือกตอนแรกว่าจะจัดเมื่อประมาณเดือนมีนา
ครับ
ก็พอดีรัฐบาลประกาศล็อกดาวน์
ครับ
ก็เลื่อนไปโดยไม่มีกำหนด
ครับ
พอตอนหลังก็อย่างที่พี่ปี๊ดพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยพอดีมาทราบข่าวดีว่ามีน้องของเรา2 คน
ครับ
ได้รับ แต่งตั้งให้เป็นผู้บริหารสูงสุดในองค์กร
ครับ
แล้วก็พอดีรัฐบาลก็คลายล็อก
ถือโอกาสเลยนะครับ
เราก็เลย ถือโอกาส จัดงานนี้ขึ้นมานะ
รวมตัวกันครั้งใหญ่เลย
ครั้งใหญ่แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย ก็ จะเรียกว่าพิเศษหรือว่าใหญ่กว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาเพราะว่า
ใช่ผมก็ว่างั้นนะน่าจะเป็นครั้งที่มีคนมาลงชื่อเยอะมาก
ครับ เพราะว่าก่อนหน้าพอเรา รู้ว่าเราจะจัดงานเมื่อไหร่เราเริ่มประชาสัมพันธ์ออกไปเนี่ยเราก็พยายามที่จะเชิญชวนให้น้องๆ ที่อยู่ใน ธุรกิจพลังงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน
ครับ
กลุ่มกฟผ.กลุ่มปตท.เอกชนที่ทำธุรกิจด้าน
ครับบีจิมเขา
พลังงานเนี่ยเข้ามาลงชื่อเพิ่มขึ้น จะสังเกตว่าในรายกลุ่มของเราเนี่ยก่อนหน้าที่จะประกาศจัดงานเนี่ยเรามีประมาณสัก140 ปัจจุบันเนี่ยน่าจะ 250 260
ใช่ครับ 200กว่า 200ใช่ครับ
นะเพิ่มขึ้นมาอีกเกือบเท่าตัว
ใช่ครับ
ก็แสดงให้เห็นว่ามันเป็นการตื่นตัว ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะฉะนั้น การจัดงานจริงๆก็คือมีวัตถุประสงค์เพื่อให้พวกเราได้รู้จักคุ้นเคยกันเพราะว่า มีพวกเราอยู่ใน อุตสาหกรรมพลังงานเนี่ยมาก
ครับ
นะทั้งในภาครัฐและภาคเอกชน อย่างที่พี่พีทได้พูดไปเนี่ยคือการทำงานในปัจจุบันเนี่ย ความสำคัญที่สุดในการที่จะทำให้องค์กรเติบโตก็คือการมีเครือข่าย
ครับ
นะเครือข่ายที่เราสนิทใจก็คือเครือข่ายที่เรามีความคุ้นเคยนะรู้จักกันมาเป็นพี่เป็นน้องกันเรียนสถาบันเดียวกันอะไรพวกนี้นะก็มาช่วยกัน
จากกัน
เรียกว่า เติบโตไปด้วยกัน
ครับ
มีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ น้องๆที่มาวันนี้ก็จะได้รู้จักกับพี่พี่ได้รู้จักน้อง รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนแล้วก็เมื่อ
ครับ
เราติดขัดต้องการความช่วยเหลือในด้านไหนเราก็จะรู้ว่าเราจะต้องไป คุยกับใคร
ครับ
นะอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์
เป็นการเริ่มเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ทางพี่ๆได้เริ่มให้กับ พี่น้องของเรานะ
ครับ
ครับ
ครับชาววิศวะมช
ครับ
นะครับดังนั้น นิดนึงสุดท้ายก็คือท่านนายกมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ครับก็จริงๆ เท่าที่ฟังพี่ดอกพูดเนี่ยจริงๆตอนนี้เราก็พยายามสร้างสิ่งที่เรียกว่า ENTANEER Connection
Connection
นะครับสำหรับสมาคมนะครับENTANEER
ใช่ครับ
ก็รู้อยู่แล้วว่าใช้เฉพาะ วิศวะมช.นะครับแล้วก็เราก็พยายามโปรโมทในเรื่องของไอ้ตรงนี้ออกไปแล้วก็ในทุกๆวงการนะครับไม่ใช่เฉพาะวงการพลังงาน
ครับ อืม
นะครับก็ หลายๆเทปเราก็จะพูดคำนี้ตลอดในเรื่องของ
ครับ
ENTANEER Connection
Engineer Connection ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับ
ยิ่งในภาวะปัจจุบันซึ่งเศรษฐกิจมีปัญหาพอสมควรนะครับ
ครับ ครับ
ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับแต่ว่าสำหรับในวันนี้เนี่ยผมมีข้อสงสัยนิดนึง
ครับ ว่า
เพราะว่าเห็นพี่ ปีกับพี่ดอกเนี่ยรุ่น3รุ่น4เนี่ยสมัยนั้นน่าจะมีเฉพาะโยธานะครับพี่
พี่ปิ๊กพี่ดอก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้ใช่ฮะ
ใช่นะฮะ แล้วยังไงพี่มาเป็น ผู้บริหารระดับสูงของ
ทางด้านพลังงาน
อย่างไฟฟ้าเนี่ยฮะ <laughs> หรือว่าอย่างทางปตท.เนี่ยนะครับเป็นไงมาไงครับพี่
โยธานะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่ผมจบปี 20 เนี่ย
ครับ
เราเริ่มเจอก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย
ครับอ๋อ
นะครับ เราเริ่มโครงการซึ่งโครงการก็คือต้องใช้งานโยธา
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นผมเป็นแรกเนี่ยเป็นวิศวกรประจำอยู่บนแท่นเจาะ
ครับ
กลางทะเล
ครับ
นะครับแล้วพอ เริ่มโครงการวางท่อก็กระโดดมาทำเรื่องของการวางท่อ
ครับ อ๋อ
นะครับซึ่งผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าโยธาเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของหลายๆเรื่อง
ฮะ ครับ ครับ
ทำให้เราเข้าใจง่ายพื้นฐาน
ครับ
ครับ
การใช้ก็เรื่องของ Project Management
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับเราก็สามารถดูแลได้ดีก็เลยเชื่อว่านี่คือสาเหตุที่เรามานะครับแล้วก็ตอนหลังก็มีไฟฟ้าตามเข้ามาอีกเยอะ
ครับครับ
ครับ
แล้วพี่ดอกครับ
จริงๆผม พูดความจริงให้ฟังก็ได้ว่าวันแรกที่ผม เข้ามาทำงานกฟผ.เนี่ย สิ่งแรกพอเราผ่านประตูกฟผ.เข้าไปเนี่ยเราอ่านป้ายชื่อองค์กรเนี่ยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย เรายอมจำนนนะพูดถึงเพราะเราจบ
จบโยธา
นี่คือความจริงนะ
ครับ
คือยอมจำนนในแง่ที่ว่าอนาคต
ผมเข้าใจความรู้สึกพี่ดอกเลยครับ
ใช่ไหมเพราะว่ามันองค์กรที่เราเริ่มเข้าไปทำงานวันแรกมันไม่ใช่การโยธาแห่งประเทศไทย
ชื่อก็ไฟฟ้าแล้วนะพี่นะ ครับ
อืม
ผมอันนี้ผมอะไรอันนี้ไม่เคยพูดที่ไหนนะคือว่าเราก็ยอมจำนนว่าชีวิตการทำงานของเราก็คงได้ในระดับหนึ่งนะแต่ว่าจริงๆจะพบว่า หลังจากที่เข้าไปทำงานแล้วเนี่ย นะฮะ ความรู้ในวิชาชีพเนี่ยมันใช้มาแค่ช่วงหนึ่ง
อื
พอเราเติบโตขึ้นมาถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่การจัดการการตัดสินใจ แล้วก็ไหวพริบปฏิภาณมากกว่าแล้วก็โชคดี ที่องค์กรให้โอกาส
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้คัดเลือกว่าคุณมาจาก ไฟฟ้าคุณมาจากโยธาคุณมาจากเครื่องกลหรืออะไรพวกนี้เขาดู
ไฟฟ้ามาจากเครื่องกล อุตสาหการ นะครับ
ที่ความสามารถในการบริหารจัดการของคุณเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกๆองค์กรเหมือนกันปตท.ก็เหมือนกัน
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
องค์กรชั้นนำเนี่ยพอถึงระดับหนึ่งเนี่ยวิชาชีพมันจะค่อยๆหายไป
ครับ
ครับ
เช่นพอสมมุติเราถึงระดับฝ่ายเนี่ย
ครับ
มันจะ 50-50 พอหลังจากฝ่ายขึ้นไปแล้วมันอาจจะเหลือ 70-30 จนเหลือ 10%
เป็นเทคนิคอล
ครับ ครับ
นอกนั้นก็คือเป็น management ทั้งหมด
พอนึกภาพออกครับเพราะว่าผมก็เจอสถานการณ์แบบนั้นอยู่ครับตอนนี้
เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่า
ครับ ครับ
อย่าเพิ่งยอมจำนน
ครับ
เพราะว่า
เดี๋ยวผมโยธาตอนนี้มาทำบล็อกเชน
เราประมาณ
เยี่ยมเลย
ครับ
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 เยี่ยมเลย
ก็ อยากจะ เป็นอีกประเด็น น่าจะเป็นประเด็นท้ายๆแล้วกันนะครับอยากจะให้ทางพี่ๆทั้งสองท่านนะครับเริ่มจากพี่ปิ๊ดก่อนแล้วกันสิ่งที่อยากจะฝากให้กับพวกเราชาววิศวะมช.
ก็เห็นการเติบโตเห็นการสร้าง network กันนะครับโชคดีที่เดี๋ยวนี้มีเรื่องของไลน์
ครับ
ก็ทำให้เราคุยกันง่ายผมเองเนี่ยจึงไม่ได้เข้าไปคุยในไลน์เยอะแต่ก็อ่านตลอดก็ดีใจที่เห็นน้องๆคุยกันในเรื่องงานในเรื่องของการใครมีความช่วยเหลือขอกัน
ครับ
มีการซื้อตัวกันก็มี
ครับครับใช่พี่ครับ
นะครับก็ดีใจว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำเนี่ยมัน
แปลว่าพี่เขาอ่านจริง
วิศวะใจเดียว ENTANEER ใจเดียว
สำเร็จแล้ว
ENTANEER ใจเดียว
แปลว่ามันสำเร็จแล้วนะครับมันเกิด
ครับครับ
network ขึ้นแล้วนะครับ
ครับ
แต่ก็มานั่งดูก็เราก็เริ่ม ถ้าเป็นก็เป็นพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะครับมันก็มีรุ่นน้องขึ้นมาเป็นพระอาทิตย์กลางฟ้าอยู่เนี่ย
ครับ
น่าจะต้องถึงเวลาที่เราอาจจะต้องส่งไม้
ครับ
ต่อ
ครับ
นะครับ
ครับ
ให้มีคนช่วย
ครับ
ประสานงานอย่างเงี้ยต่อนะครับเพื่อให้มันเกิดความยั่งยืนต่อ
ครับ
นะครับก็คิดว่าอยากฝากว่าก็อยากให้มีรุ่นน้องเข้ามาทำต่อ
ครับ
ครับ
ครับงั้น
นี่เชิญ
ครับ
เชิญพี่ดอกครับ
ในส่วนของผมก็จริงๆประเด็นที่พี่ปี๊ดได้พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็ คิดว่าเป็นความสำเร็จของการจัดตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมานะฮะก็คือการที่เรามีไลน์กลุ่ม
ครับ
เพราะว่า มันเป็นช่องทางในการสื่อสาร แลกเปลี่ยนประสบการณ์
ครับ
นะไม่นับการซื้อขายตัวกันนะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์เพราะว่ามัน
ครับ
เป็นการสื่อสารที่รวดเร็วทันควันสมมติว่าใครมีประเด็นคำถามอะไรที่เกี่ยวข้องกับในงานโยนเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีคนตอบกลับมาได้อย่างรวดเร็วผมคิดว่าอันนี้คือความสำเร็จของอันหนึ่งของการตั้งไลน์กลุ่ม
อืม
ครับ
ของ กลุ่มวิศวะมช.พลังงานนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราได้มาคุ้นเคยรู้จักกันเนี่ยพอกลับไปทำงานในสายงานของตัวเองเนี่ยแล้ว
ครับ
คิดถึง พี่ๆน้องๆที่อยู่ในองค์กรต่างๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะสร้าง network เชื่อมต่อยอดกันไปได้
ครับ
ทำให้ พวกเราเนี่ยเหมือนกับว่า มีความเข้มแข็งมีศักยภาพในการทำงาน เขาก็จะมองว่าในกลุ่ม วิศวะมช.พลังงานเนี่ย มีคุณภาพมีประสิทธิภาพเพราะว่าจริงๆเรามี connection กินกลางไปหาขอความช่วยเหลือคนนู้นคนนี้
ใช่ครับ
มันก็เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยธุรกิจ มันเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเรื่องรอง
ใช่ครับ
speed เนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณมีเทคโนโลยีแต่คุณไม่มี speed เนี่ยคุณแข่งขันไม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าสิ่งที่จะช่วยเติมให้พวกเราเกิด
ใช่ครับ
speed ก็คือการที่เรามี connection รู้ว่าอะไรอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ อันนี้ผมว่าสำคัญนะครับก็ฝากว่าให้พวกเราได้รู้จักใช้ประโยชน์ตรงนี้อย่าลืมว่ามีพี่น้องเราอยู่จุดไหนที่ไหน เมื่อไหร่ที่เราต้องการเราก็กิ้งกลางไปหาติดต่อไปผมคิดว่ามันก็ จะทำให้เกิด ประสิทธิภาพในการทำงานครับ
ครับ
ครับทางนายกแจ็คครับ
ครับ ผมเองเนี่ยก็จริงๆเพิ่งได้เข้ามาร่วมงาน ในกลุ่มพลังงานวันนี้วันแรกนะครับว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มพลังงานแต่ว่าวันนี้มาในฐานะ นายกสมาคมนะครับ ก็มาเอา เจ้าหน้าที่สมาคมมาช่วยงานด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วก็เห็นว่าเป็นงานที่ ใหญ่ก็เลยอยากจะ มาร่วมนะครับแล้วก็ ในส่วนของสมาคมเองเนี่ยตอนนี้เราก็พยายามที่จะ ดึงรุ่นน้องเข้ามา เป็น connection อย่างที่ว่ากับสมาคมนะครับแล้วก็สำหรับรุ่นพี่ๆนะครับรุ่นพี่ๆอย่างพี่ปี๊ดและพี่ดอกเนี่ยนะครับก็สมาคมก็
พี่ดอก
จะอยากจะ ขอรบกวนไว้ตรงนี้เลยว่า มีงานอะไรเนี่ยเราก็อาจจะ
ครับเชิญคุณพี่
เชิญพี่มาเป็นเกียรติในงานนิดนึงนะครับ
เป็นเกียรติที่
มาเป็น เรียกว่ามาเป็นผู้มอบรางวัลหรือว่ามาอะไรนะครับ
รางวัลหรือว่ามาให้คำแนะนำกับน้องๆในหลายๆเรื่อง
ใช่ครับพี่ใช่ครับพี่จะได้มันจะได้มีการต่อกันระหว่างรุ่นอาวุโสแล้วก็รุ่นเด็กๆลงมานะครับอยากเห็นภาพว่าตั้งแต่รุ่น1จนถึงรุ่น47เนี่ยสามารถที่จะมาร่วมงานเดียวกันได้นะครับก็แต่ละอาจจะคนละบทบาทนะครับก็อาจจะต้องขอเรียกว่า แจ้งรบกวนพี่ไว้ซะเลยนะครับครับครับ
ยินดี ยินดีครับ
วันนี้ตั้งแต่1 ถึง 47วันนี้
ครับ
งานนี้มี
ครับไหนเฮียชัยก็มาแล้วนะครับเฮียชัยก็มา
มี47 ด้วยเหรอ
รุ่นมี 47ก็มา
แล้ว
อ๋อเหรอดีจัง
มีตั้งแต่เบอร์1 ถึงเบอร์
เออดี
เดี๋ยว
รุ่น
พี่
ดี
แรกถึงรุ่นสุดท้าย
หยอยตามมาอีกครับ
ครับ
พี่ใหญ่พี่แก่
ครับENTANEER Channel สัญจรนะครับเราก็คงจะต้อง ยุตินะครับ
เพราะว่าเสียงเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆครับ
เสียงเรื่องดังใช่แล้วครับแล้วก็ต้อง
ลืมชวนพักกับผม
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องขอขอบคุณ พี่ปี๊ดและพี่ดอกและที่สำคัญพี่สองคนแล้วยังมีพี่สองท่านที่เป็นสปอนเซอร์หลักนะครับสำหรับงานรวมลูกเขาเรียกว่ารวมวิศวะมช.พลังงานในวันนี้นะครับแล้วก็
ครับ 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 คือใครครับคือใคร
มี
ไก่
พี่ไก่นะครับเกียร์3แล้วก็
ครับ
พี่ทอน
มี พี่ด้งเกียร์
พี่โดเกียว
พี่ดงพี่ดงโย
6 พี่ด้งเกียร์6 นะครับซึ่งเดี๋ยวคงจะมีการแนะนำในงานทีหนึ่ง
ครับครับครับ ครับครับครับ
นะครับตอนนี้ผมยังสแกนอยู่ว่า
อยู่ตรงไหนครับ
ยังไม่เห็นนะครับ ครับครับ ENTANEER Channel สัญจรนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอเค ก็ลาไปเพียงครับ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 ขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับก็ต่อเนื่องจาก ENTANEER Channel สัญจรเมื่อสักครู่นะครับก็จะ วันนี้นะครับเราก็จะมีพี่สิงห์นะครับบุญนิตนะครับวงรักมิตรซึ่ง เป็นพี่เกียร์12นะครับ ก็จะรับตำแหน่งเป็นผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับก็อยากจะให้พี่สิงห์กล่าวอะไรให้กับทางพวกเราชาวเพื่อนพ้องน้องพี่ วิศวะมชครับเชิญครับพี่สิงห์
ก็จะฝากน้องๆว่า ตั้งใจทำงานนะครับ ทุกคนก็มีโอกาสทุกคนนะครับ การทำงานด้วยความมองโลกในแง่บวกนะครับ แล้วก็มองสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง อย่าคิดถึงตัวเองมากนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือมีความอ่อนน้อมถ่อมตน อันนี้จะทำให้เราเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็ คนเกลียดน้อยหน่อยทำนองนี้นะครับ
ครับและ
แล้วก็การทำงานของเราก็คือไม่ควรจะสนใจเฉพาะเรื่องงานอย่างเดียว ต้องสนใจเรื่องคนเยอะๆนะครับ เรื่องการบริหารงานต่างๆครับ
ครับ ครับก็ขอเป็นสิ่งที่พี่สิงห์อยากจะฝากให้กับพวกเรานะครับแล้วต้องนิดนึงครับความรู้สึกที่จะต้องเข้ามาดำรงตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมีความกังวลหรือมีความ รู้สึกอย่างไรบ้างนะครับที่จะต้องบริหารงานในองค์กรใหญ่ขนาดนี้ครับพี่สิงห์
คือความเป็นองค์กรใหญ่ของกฟผ.นี่ก็เป็นที่ที่รู้กันดีอยู่นะครับ คนเยอะงานเยอะนะครับ มีภารกิจที่ต้องดูแลมากมาย แล้วก็ยังไม่พอยังโดน disruption เข้ามาอีกนะครับ ก็เป็นอะไรที่ทุกคนก็คงคิดว่าคงต้องเป็นกังวล แต่สำหรับผมเองผมอยู่ตรงนี้มาหลายปีแล้วนะครับ ก็ ไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วนะครับ คือยอมรับมันได้นะครับ แล้วเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน แล้วก็ปรับตัวที่จะสู้กับมัน
วันนี้ดีมาก
ครับครับ
นะครับ ที่ผมจับได้อันหนึงที่ผมชัชมากคือเรียนรู้ที่อยู่กับมันนะครับก็ในฐานะของสมาคมนะครับนักศึกษาเก่าวิศวะมชต้องขอขอบคุณพี่สิงห์นะครับเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่สิงห์สวัสดีครับ ครับก็ต่อเนื่องเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นพี่สิงห์นะครับเกียร์12ซึ่งก็จะเข้ารับตำแหน่งเป็นผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับตอนนี้นะครับเราก็จะมีพี่อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือพี่กุยเกียร์14นะครับ ซึ่งเดี๋ยวท่านก็จะมาบอกว่าท่านจะต้องไปดำรงตำแหน่งอะไรนะครับแล้วก็ก่อนอื่นนะครับต้องให้พี่กุยแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับผมจริงชื่อจริงกันก่อนแล้วนะครับ เทพรัตน์เทพิทักษ์นะครับ ส่วนใหญ่ก็เรียกกันกุยง่ายๆนะครับกอไก่สรูยอยักษ์ไม่เอกนะครับกุยจริงๆมีความหมายนะครับ มันหมายถึง แพงนะมีคุณค่าเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างคุณค่าให้ตัวเองก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ครับก็จริงๆ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมานะครับ ร่วมแสดงความยินดีให้กับผมนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวเกียร์ด้วยแล้วก็
ตำแหน่งอะไรนะครับ
ในตำแหน่ง President นะครับหรือว่า CEO ของบริษัท EGCO นะครับบริษัทผลิตไฟฟ้า นะครับก็จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่วิศวกรมช.เราครับได้มีโอกาสได้มานั่งในตำแหน่งนี้นะครับเราคิดว่าอยากเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆนะครับหลายๆคนนะครับที่กำลังมองโอกาสนะครับว่าเอ๊ะทำยังไงที่จะมีโอกาสได้ขึ้นมาในตำแหน่งสูงๆอย่างนี้นะครับก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเตรียมความพร้อมมาหลายๆเรื่องนะครับจริงๆเราตั้งแต่เราเริ่มงาน ช่วงจบใหม่ๆคงไม่มีใครคิดถึงเลยนะครับว่าเราจะได้มาอยู่ตรงไหนนะครับแต่หลังจากที่เราทำงานไประยะหนึ่งเราก็ต้องเริ่มมองแล้วครับว่าเราเก่งเรื่องอะไรเราถนัดเรื่องอะไรอันนี้นะครับเราจะต้องค้นหาตัวเองให้เจอก่อน นะครับที่ผมเคยพยายามบอกน้องๆหลายๆคนว่าอยู่ต้องค้นหาตัวเองให้เจอบอกว่าอยู่จะต้องเป็นเอ็กซ์เพรสหรือมีความเชี่ยวชาญสักด้านหนึ่งอย่างน้อยเพื่อให้เป็นจุดเด่นของเรานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มหาโอกาสที่จะอาจจะโยกย้ายบ้างนะครับเพื่อที่จะไปเรียนรู้งานในด้านต่างๆนะให้เพื่อให้หลายๆด้านเพื่อให้ครบนะครับเวลาเราที่มีโอกาสที่จะได้เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งเนี่ยคล้ายๆกับเราได้สะสมแต้มนะครับเพราะฉะนั้นการที่ย้ายเนี่ยเราไม่ใช้คำว่าถูกย้ายนะครับเราต้องใช้คำว่าได้โอกาสได้โยกย้ายนะครับ
ไปเรียนรู้งาน
ได้ไปเรียนรู้งานอื่นๆเพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ย ถ้าเกิดเราอยู่ที่เดิมซ้ำๆเนี่ย สมมุติว่าความรู้ในนั้นเนี่ย ตีว่า 100% เราอาจจะรู้ได้ถึง 90 แล้วล่ะ ต่อให้เราอยู่อีกสัก 4-5 ปีเราก็อาจจะได้ 51 52% แต่ในทันทีที่เราย้ายงานไปอีกที่หนึ่งเราไปได้ความรู้ใหม่ 50-60% ทันทีเลย
ใช่ ปีอัพขึ้นไปอีก
บิวเลยฮะแล้วมันก็จะสะสมให้กับเราเนี่ยสะสมแต้มเพราะฉะนั้นการโยกย้ายเนี่ยอย่าถือว่าเป็นเรื่องของการ ถือว่าเป็นโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองหาโอกาสนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือซึ่งสำคัญคือเราเองก็ต้อง active ที่ผมใช้คำว่ากระโดดขึ้นมา คำว่ากระโดดขึ้นมาหมายความว่า เราถ้ามีโอกาสในเวทีไหนๆก็ตามเนี่ยต้องพยายามแสดงศักยภาพออกมานะครับเพื่อให้ผู้บริหารเห็นเวลาที่เขาจะ เลือกใครสักคนหนึ่งบางทีเขาก็ได้หยิบ ง่ายๆนะครับหยิบง่ายๆคือถ้าต้องให้ผู้บริหารต้องล้วงไปลึกๆบางทีอาจจะลำบากใจ
ล้วงไม่อาจจะล้วงไม่เจอ
ล้วงไม่เจอเพราะนั้น
อาจจะล้วงไม่เจอ
มันต้องช่วยกันนะครับเพราะงั้นยังไงก็ตามเราก็ดินดีอยู่แล้วชาวเกียร์ด้วยกันเนี่ยมันเห็นหน้าปั๊บเนี่ยมันก็จะอยากจะดูแลกันอยู่แล้วแต่ว่า ถึงเวลาพวกเราก็ต้องช่วยกระโดดด้วย นะครับก็ต้องพัฒนาตัวเองเพื่อให้โดดเด่นพอสมควรเวลาหยิบเนี่ยก็จะไม่เขินมากคนหยิบก็จะไม่ลำบากใจแล้วน้องที่ขึ้นมาเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้แบบได้รับการยอมรับนะครับอันนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับแล้วฝากอีกนิดนึงนะครับไม่ว่าจะทำงานในองค์การไหนก็ตามเนี่ยเราต้องมองผลประโยชน์ขององค์กรเป็นที่ตั้ง นะครับการที่อยู่อีแกตเนี่ยมันมากกว่าองค์กรแล้วมันมีประเทศชาติด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าการที่ทำงานเนี่ยเราต้องมองภาพใหญ่ไว้ก่อนแล้วผลประโยชน์กับตัวเองเนี่ยมันมาทีหลังเองนะครับเราไม่ต้องไปต่อรองอะไรทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างมันจะมาเองแล้วก็เชื่อผมอย่างว่าทำงานแล้วไม่มีขาดทุน ไม่มีขาดทุนนะครับจังหวะโอกาสเนี่ยมันจะมาให้เราเองนะครับเราไม่ต้องไปต่อรองใดๆทั้งสิ้น ทำตัวให้มันผมเรียกว่าทำตัวให้เป็นโจ๊กอ่ะไม่ใช่ตัวตลกนะเป็นโจ๊กหมายถึงว่า เข้ากับคนให้ได้ไม่มีเงื่อนไขถ้าเกิดเราเล่นไพ่ผสมสิบในสมัยก่อนไพ่คู่ตัวโจ๊กนี่มันคู่กับใครก็ได้ถูกไหม
เราต้องเป็น wild card
มันเหมือนทำงานกับใครก็ได้ นั่นคือทำตัวให้เป็นโจ๊กเนี่ยเห็นว่ามันจะไม่มีเงื่อนไขเวลาเจ้านายเขาจะพิจารณา ก็สามารถที่จะหยิบเราได้ง่ายๆนะครับวันนี้ผมก็ถือเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จครับผม
ครับ ความจริงแล้วที่ พี่กุยพูด ได้ให้ความเห็นลงไปเนี่ยผมก็กำลังจะถามอยู่นะครับแต่ก็ถือว่า พี่กุยได้ เรียกว่าได้ให้ข้อคิดนะครับในการที่เราจะทำงานนะครับในองค์กรใหญ่ๆนะครับ ทั้งนั้น มาถึงที่คำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับก็คือว่าการที่พี่กุยเองเนี่ยจะต้องมาบริหารหน่วยงานที่ถือว่าเป็นระดับชั้นนำของประเทศนะครับพี่กุยมีหลักการในการ ที่จะบริหารงานหรือดำเนินงานหรือว่าทำงานอย่างไรนะครับในบริษัทเอ็กโก้แล้วกันนะครับผมขอเรียก สั้นๆนะครับ
ครับวันนี้มันก็คือเปลี่ยนนะครับจากเดิมที่อยู่ในรัฐวิสาหกิจวันนี้ก็ถือว่าได้รับการมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็น CEO ของบริษัทผลิตไฟฟ้านะครับบริษัทเอ็กโกซึ่งก็จะมีภารกิจสำคัญนะครับในเรื่องของการ ผลิตไฟฟ้านะครับในรูปแบบของเอกชนนะครับวันนี้เราก็ถือว่ามีภารกิจมากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับจากภาคของรัฐวิสาหกิจมาเป็นภาคเอกชนเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราก็ต้องมองว่าองค์กรของเราคือใครผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของเราคือใครนะครับแล้วก็ เราจะบริหารจัดการยังไงเพื่อให้เกิดความเรียกว่าได้โอกาสที่ดีนะครับหมายถึงว่าผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมดเนี่ยจะต้องประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าในภาษาเราก็จะหมายถึงว่าวินวินนั่นก็แปลว่าเราเองก็ต้องมองหาว่าเอ๊ะผู้มีส่วนได้เสียของเราเนี่ยมันอาจจะแตกต่างจากการที่เราเป็นกฟผ.นะครับวันนี้เราก็มามองว่าเราก็ต้องรักษาผลประโยชน์ขององค์กรที่เราไปดูแลอยู่นะครับเราจะทำยังไงที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับที่บอกว่าทุกครั้งเนี่ยพอเราเข้าไปเนี่ยเราต้องตั้งใจแล้วก็ดูให้ดีมีการสำรวจดูแลแล้วก็ ประเมินนะครับเสร็จแล้วก็ต้องมา วางแผนให้ดีๆนะครับว่าเราได้รับมอบหมายมาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็กดดันพอสมควรนะครับในการที่ต้องมาอยู่ในตำแหน่งนี้แต่ว่าเราก็คิดว่าเราก็พอที่จะมีอะไรอยู่บ้างนะครับเราก็ต้องเก็บเกี่ยวเอาองค์ความรู้ที่เรามีอยู่พร้อมกับเรียนรู้ให้เร็วที่สุดในสิ่งที่เรายังไม่รู้นะครับเพื่อแล้วก็เอาส่วนที่เรามีอยู่แล้วส่วนที่เราเรียนรู้ให้เร็วที่สุดเนี่ยมาปรับให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับก็คอยดูผลงานนะครับว่าเราจะทำได้ขนาดไหนขอบคุณมากครับ
ครับเรียนรู้ให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้การบริหารงานนี้เป็นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่วิศวะมชนะครับ ถ้าได้มาประสานงานหรือร่วมงานกันกับไม่ว่าจะเป็นพี่สิงห์นะครับเกียร์12แล้วก็พี่กุยเกียร์14นะครับ มีอะไรก็ตามนะครับ เรายินดีที่จะมาเขาเรียกว่าช่วยสนับสนุน แล้วก็มีอะไรที่จะต้องเรียกใช้ หรือมีอะไรที่จะต้องอำนวยการที่จะสนับสนุนให้พวกเรานะครับเขาเรียกว่า ดำเนินงานไปอย่างเขาเรียกว่าอย่างประสบ ราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ รวมทั้งเพื่อประเทศชาติด้วยนะครับ ครับก็ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กุยนะครับ KWC นะครับเป็นPresident นะครับของบริษัท EGCO นะครับของประเทศไทยนะครับขอขอบคุณมากครับพี่กุยสวัสดีครับ
สาวในมชแห่งนี้โปรดมีหัวใจคงมันขอให้แจ่มจันทร์รักพี่ENTANEER